ใครที่รู้ตัวแล้วว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดทพลังงานของคนราศีพิจิก เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟราศีพิจิกนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณนะคะ บุคลิกภายนอกดูเข้มแข็งดูจริงจังดูมาดมั่นมากๆ แต่ลึกๆภายในใจนั้นมีทั้งความเป็นห่วงกังวลว้าวุ่นใจมีความเครียดมีความคิดมากนะคะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่แสดงออกไม่แสดงท่าทางไม่แสดงท่าทีออกแนวเป็นคนปากแข็งแล้วก็ไม่ยอมใครด้วยนะคะ ภายในใจนั้นอ่อนโยนอ่อนไหวเซนซิทีฟเหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนนะคะ แม้ว่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมาก็ตามพลังงานของคุณก็คือสู้ไม่ถอยแล้วก็ไม่แสดงความอ่อนแอความกังวลหรือว่าสิ่งที่อยู่ภายในใจนั้นให้ใครได้รับรู้สักเท่าไหร่ หนักไปทางคิดเองนะคะ คิดเองเครียดเองแล้วก็จัดการตัวเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่รู้ตัวแล้วว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยคนที่จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ สองเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา ต่างคนต่างนิ่งนะคะ ต่างคนต่างเงียบ แต่พลังงานความนิ่งความเงียบของเขานะคะ ยังแพ้คุณ คุณเป็นคนที่นิ่งแล้วหัวแข็งปากแข็งมากกว่า ใจแข็งมากกว่านะคะ ต่างคนต่างคิดมากนะคะ ของคุณมี9ดาบ ทั้งคิดมาก ทั้งเครียด ทั้งว้าวุ่นกังวลใจ ของเขามี2เหรียญก็คิดวนไปวนมาแล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้ คิดแล้วคิดอีกนะคะ แต่ก็เป็นพลังงานของคู่รักของคนรักที่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันนะคะ เงียบๆนิ่งๆต่อกัน แต่ก็เป็นคนที่ยังคงมีความรักให้กันอยู่ คุณมี9ไม้คนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้คือคนที่สำคัญสำหรับคุณที่สุด พลังงานของเขาควีนถือเหรียญนะคะ ก็ยังคงเป็นคนคนเดิมที่อยู่ในหัวใจของเขา ที่เขายังคงกอดไว้ ที่เขายังคงเก็บไว้นะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวของคุณกับเขาก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้เป็นยังไง ทำไมถึง มีปัญหามีประเด็นมีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีความเครียดมีความคิดมากว้าวุ่นใจในพลังงานของคุณกับเขานะคะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เนาะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้หน่อยนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ผงผางใจร้อนนะคะ มีแนวทางเป็นของตัวเองนะคะ มีความเชื่อมั่นเป็นของตัวเอง ไม่ยอมกันนะคะ The Magician นะคะ ต่างคนต่างเก่ง แต่ในขณะเดียวกันแม้ว่ามีความต่างกันก็มีความเหมือนกัน มีความคล้ายกัน มีความคลิกกันอยู่นะคะ หนึ่งดาบนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันด้วยกันมา คิงถือถ้วยนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานโรแมนติกนะคะ รับฟังกันและกันอยู่เคียงคู่เคียงข้างกันและกัน หึงหวงนะคะ 5 ดาบ ไม่ยอมกันนะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ อาจจะเป็นอารมณ์นะคะ ความขุ่นมัว ความโมโห ความหึงหวงที่มากเกินไป การไม่ยอมกันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาอาจจะไม่ใช่มือที่3นะคะ เพราะว่า The Devil เนาะ เป็นพันธนาการที่มีอยู่ในหัวใจนะคะ เป็นความหึง เป็นความหวง เป็นความเสน่หาก็จริง แต่ว่า 5 ดาบคือการไม่ยอมกันจะต้องเป็นที่1นะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง จะต้องเป็นคนเดียว แล้วก็จะต้องเป็นคนชนะ ส่วนอัศวินถือดาบนะคะ ก็คือใจร้อนเนาะ ด่วนตัดสินใจนะคะ สิ่งที่คิด สิ่งที่เข้าใจนั้นอาจจะไม่ใช่ความจริง แต่ว่าตัวเองคิดแบบนั้นไปแล้ว ก็เลยเชื่อมั่นในความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะ อาจจะรักมากนะคะ ก็เลยทำให้หึงหวงมากด้วยนะคะ หึงหวงเกินขีดเกินเบอร์ไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงขาดคุณไม่ได้ เหตุผลที่เขาขาดคุณในชีวิตของเขาไม่ได้นั้น เพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงขาดคุณไม่ได้ เพราะอะไร 10 ดาบนะคะ เจ็บปวดเสียใจหากว่าชีวิตของเขาไม่มีคุณ หรือว่าช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันตรงนี้นะคะ เหมือนกับโดนทิ่มแทง เหมือนโดนดาบทิ่มเลยนะคะ ท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจนะคะ ไม่มีแรงจะทำงานหรือว่าไม่มีแรงจะทำอะไรเลย ชีวิตวนเวียนความคิดความรู้สึกวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของคุณและเขา เรื่องที่ไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ แทบจะไม่มีสติหรือว่าสมาธิในการทำงานหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นในชีวิตประจำวันเลยนั่นเองนะคะ สองไม้นะคะ เฝ้าคอยรอคอยนะคะ โกรธเอง งอนเอง แล้วก็เหมือนรู้สึกผิดเองนะคะ โกรธเองงอนเองหายเอง รอคอยคุณอยู่นะคะ 10 เหรียญนะคะ คุณเป็นยิ่งกว่าคนรัก คุณคือคนในครอบครัว คุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา สองถ้วยนะคะ รักมาก รักที่สุด แม้ว่าจะไม่เข้าใจกัน จะหึงจะหวงกัน แต่ว่าสาเหตุนั้น เพราะว่าเขารักคุณมากๆนั่นเองนะคะ รักมากก็เลยหึงมาก ก็เลยหวงมากนะคะ The Tower ถ้าหากว่าชีวิตของเขาไม่มีคุณก็คือแตกสลายดับไปเลยนะคะ ทำอะไรไม่เป็น อยู่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าชีวิตของเขานั้นจะอยู่ต่อไปยังไงนะคะ พลังงานของ The Tower เนาะ เป็นเหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางใจนะคะ ช็อกความรู้สึกมากๆ ไปต่อไม่ถูก ทำตัวไม่ถูก อยู่ต่อไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานของเขา คนที่รู้ตัวแล้วว่าอยู่ไม่ได้หากไม่มีคุณ คนที่คบกันคุยกันนะคะ มีปัญหามีประเด็นกัน อาจจะเกิดจากความหึงหวง ความใจร้อน การไม่ฟังกัน การเชื่อมั่นในความคิดความรู้สึกของตัวเองมากๆ แต่ว่าความไม่เข้าใจการทะเลาะกันของคุณและก็เขา สาเหตุเกิดจากความรักที่มากนะคะ มีมากเกินไป มีล้นหัวใจนะคะ แล้วก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปนั่นเอง ก็เลยเหมือนอาจจะรักมากก็เลยพาลไปนะคะ หึงหวงมากไป โกรธเอง งอนเอง แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับหายโกรธเองนะคะ เจ็บปวดจมอยู่กับกองดาบนะคะ ช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกัน เหมือนว่าชีวิตไปต่อไม่ได้ เหมือนว่าความรู้สึกมันแตกสลาย จะพังทลายหากว่าชีวิตนี้ไม่มีคุณนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ ทั้ง2ถ้วยทั้ง10เหรียญนะคะ ทั้งเป็นคู่รัก เป็นคนรักนะคะ เป็นคนที่สำคัญในใจเขาที่สุด เป็นคนที่เขารักมากที่สุด แล้วในขณะเดียวกัน ก็เป็นอนาคตของเขาด้วยนะคะ เป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วยจนแก่เฒ่า แล้วก็อยากสร้างครอบครัวนะคะ อยากอยู่ด้วยกัน อยากเห็นหน้ากันในทุกๆวันนั่นเองนะคะ เพราะรักมากก็เลยหวงแหนมากนั่นเอง แล้วก็ไม่สามารถจะจินตนาการได้ว่าถ้าชีวิตของเขาไม่มีคุณอยู่ด้วย เขาจะอยู่ยังไงนะคะ